สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน เอ่อ วันนี้แม่ตุ๋ยจะมาผ่า น้ำมะพร้าวเก็บไว้กิน มีคนใจดีเอามะพร้าว แถวอัมพวามาฝากนะคะ เป็นมะพร้าวน้ำหอม ชิมแล้วค่ะ หวานอร่อยค่ะ เราก็จะเอาน้ำเก็บใส่ตู้เย็นไว้กิน แล้วเราก็จะได้เนื้อเพื่อไปทำของหวานด้วยนะคะ มาผ่ามะพร้าวกันค่ะ กับแม่ตุ๋ยนะคะ นานๆได้กินทีหนึ่ง นานๆจะมีคนใจดีเอามาฝาก คนนั้นก็คือน้อง บ้านน้องเขยอยู่ที่อัมพวานะคะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ตู้เย็นนะคะ และเราก็จะมาขูดเนื้อ อุ๊ยเกือบไม่ได้กิน ขูดเนื้อไปทำของหวานค่ะ ทำ เขาเรียกยังไงอะ เอาไป ลงเคี่ยวเคี่ยว แล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลมะพร้าว เก็บไว้ เป็นแช่อิ่มกินได้นะคะ เวลาเรากระหายหรืออยากกินของหวานเราก็ สามารถ เอามาใส่น้ำแข็ง กินเย็นๆค่ะ ประหยัดได้อีกหนึ่งอย่างนะคะ เพราะ บางครั้งเราก็ต้องมีของหวานเติมในร่างกายบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆ เรากินพอประมาณ โอ๊ย พับช้อน เรากินพอประมาณ เสียดายเนาะ ขูดเอาให้หมด เสียดายมัน ได้แล้วค่ะ เกือบเต็มขัน เกือบเต็มขันค่ะ และได้เนื้อมะพร้าว เดี๋ยวเราจะเอาไปเชื่อมกัน ตามไปดูนะคะ เราจะทำ อ่า เหมือนมะพร้าวลอยแก้วอะค่ะ แล้วเราได้มะพร้าวน้ำหอมที่จะเอาไปแช่ เย็นๆไว้ดื่มตอนเช้านะคะ และนี่แม่ตุ๋ยก็ นั่งถ่ายทำอยู่ที่หน้าบ้าน ทุกคนจะได้ยินเสียงรถวิ่งไปวิ่งมาแบบหนวกหูหน่อยนะคะ เพราะว่าบ้านแม่ตุ๋ย อยู่ติดถนนค่ะ ไปเดี๋ยวแม่ตุ๋ยจะพาดูนะคะ ไปดูกัน ช่วงหน้าบ้านของแม่ตุ๋ยเป็นอย่างไร นี่คือหน้าบ้านที่แม่ตุ๋ยอยู่นะคะ คือบ้านแม่ตุ๋ยอะค่ะ เห็นไหมคะ ข้างหน้าโน้นจะมีเซเว่น และจะมีตลาดนัดอยู่ทุกวันค่ะ ตอนเย็นนะคะ และนี่เป็นตึก และต่อมาก็จะเป็นตลาดนัดที่มีตลาดนัด เปิดทุกวันในตอนเย็นนะคะ ติดกันนี่ก็จะเป็นร้านเสริมสวยนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นตึกแถวให้เช่า ที่เก่าแก่ที่สุดในซอยนี้นะคะ เป็นตึกแถวที่เกิดมานานแล้ว และตรงนี้ก็เป็น ซี เจ เปิดเหมือน คอปเปอร์มาร์กอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วข้างหน้านั้นก็จะเป็น Family Mart และข้างบ้านแม่ตุ๋ยติดกันนะคะ ก็จะเป็นร้านส่ง และถัดไปก็จะเป็นร้านเสริมสวย ร้านส่งจะเป็นสองร้าน เจ้าของเดียวกันตรงคนยืน จะเป็นหนึ่งร้าน และในซอยนี้จะมีตู้ เอ ที เอ็ม เยอะนะคะ แล้วข้างในนู้นกลางซอยก็จะเป็น เอ่อ เซเว่น และสุดซอยก็จะเป็นวัดอโศการามนะคะ ที่ได้ยินเสียงดังๆที่ตอนแม่ตุ๋ยถ่าย ก็คือซอยนี้จะมีรถวิ่งตลอดนะคะ ไม่ขาด จะมีรถวิ่งตลอด แล้ววันนี้แดดร้อนมาก แดดร้อนมากเลยค่ะ รถจะวิ่งตลอด และนี่คือร้านแม่ตุ๋ยนะคะ อันนี้คือร้านแม่ตุ๋ยค่ะ มาค่ะ มะพร้าวที่แม่ตุ๋ยขูดไว้เมื่อกี้ที่เอาช้อนขูดไว้เมื่อกี้นะคะ เราก็จะเทใส่หม้อเลยค่ะ หม้อร้อนๆเลยค่ะ เทใส่หม้อเลย เราก็จะเอาน้ำใส่หน่อยนึงนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะน้ำกะเอาค่ะ เราทำกินแบบง่ายๆนะคะ อันนี้แม่ตุ๋ยก็ทำเก็บไว้หรือเอาไปแบ่งให้น้องกินด้วยประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวรอให้มันเดือดแป๊บเดียวนะคะ ค่ะ เราให้มันเดือดสักพักเรากะว่า มะพร้าวสุกแล้วเนาะ เราก็มาช้อนเอาฟองมันออก ที่มันมีฟองค่ะ ก็แล้วแต่ใครจะเอาออกหรือไม่เอาออกก็ได้นะคะ คือเราไม่ต้องไปซีเรียสกับมันเราทำกินเองเนาะ เสร็จแล้ว เราก็จะเอาน้ำตาล อันนี้น้ำตาลน้อง น้องเอามาฝากจากน้องซื้อมาจากอัมพวานะคะ เป็นบ้านของน้องเขยนะคะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวที่แท้เลยค่ะ เราก็จะเอาน้ำตาลมะพร้าวใส่ลงไปค่ะ ปรุงตามที่เราชอบเลยนะคะ ใครชอบหวานไม่หวาน อันนี้เราสามารถเก็บแช่ไว้กินได้เลยนะคะ ทำแช่อิ่ม คือตู้เย็นของแม่ตุ๋ยก็จะเก็บความเย็นไว้ได้ดี ก็จะเก็บของกินไว้ได้หลายวันนะคะ เพราะแม่ตุ๋ยสังเกตดูแม่ตุ๋ยก็ใช้ตู้เย็นมาหลายรุ่นแล้ว ก็มาสังเกตดูว่าเออตู้เย็น รุ่นที่แม่ที่แม่ตุ๋ยใช้อยู่ทุกวันเนี้ยมันจะเก็บความเย็นได้ดีค่ะ แล้ว แช่ผักผักก็จะกรอบมาก แช่ของกินก็จะเก็บไว้ได้ นานกว่า ปกตินะคะ จากที่แม่ตุ๋ยได้สัมผัส ค่ะ แล้วเราก็มาชิมดูนะคะว่า เราได้ความหวานพอหรือยัง ร้อนค่ะ เป่าหน่อยนะคะ โอเคเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ เนี่ยแค่นี้เราก็ได้ของหวานเก็บไว้กินได้แล้วค่ะ เราไม่ต้องเสียทั้งเนื้อ เราได้ทั้งน้ำและเนื้อ เราไม่ต้องเสียส่วนใดส่วนหนึ่ง เสียแต่เปลือก และลูกเปล่าๆของมันนะคะ ทุกคน ค่ะ เราก็จะได้มะพร้าวลอยแก้ว อร่อยอร่อย ไว้กิน แก้กระหายเมื่อเวลาเราต้องการความหวาน เราไม่ต้องเอาหวานมากนะคะ นิดหน่อย แล้วเราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องกินทุกวันนะคะ อร่อยค่ะ เห็น และเราก็จะมาชิมดูนะคะว่า รสชาติเป็นอย่างไร อืม อร่อยค่ะทุกคน มะพร้าวก็นุ่ม น้ำมันก็ไม่หวานมากนะคะ อร่อยค่ะ เจอความเย็นของน้ำแข็งนะคะ อืม อร่อยค่ะเพื่อนๆ อร่อย ลองทำกินดูนะคะ ถ้ามีมะพร้าวอ่อนอย่าทิ้งเนื้อนะคะ มีลูกมีหลาน มีเด็กเล็กๆ เราทำให้เขากินได้ค่ะ อืม เยี่ยมเยี่ยม